กราบสวัสดีทุกท่านพบกับผมพาโบจิโกบอลจะโบหรือจะโก้มาชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ประจำวัน ผมอยากจะฝากทางเราเนี่ยมีกลุ่ม วี ไอ พี ที่มีทีเด็ดบอลเต็งระดับความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ที่จะมีแจกแค่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้น แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับผลวิเคราะห์บอลประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พศสองห้าหกหก นะครับ วันนี้เราจะมาในรูปแบบบอลเต็งหนึ่งคู่อีกเช่นเคย บอลเต็งของเราในวันนี้นะครับ จะอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นทางด้านทีม เอฟ ซี สตูกาพบซันกิริสในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตรงของวันนี้นะครับ เจ้าบ้านอย่าง เอฟ ซี สตูกานะครับ ผลงานห้านัดที่ผ่านมาทำได้ไม่ดีเลย แพ้สองเสมอสามนัดล่าสุดก็เสมอมาด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ส่วนด้านทีมเยือนอย่างซันกิริสนะครับ ผลงานห้านัดที่ผ่านมาทำได้ดีเลย ชนะสี่เสมอหนึ่งนัดล่าสุดก็เสมอด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ที่บ้านตัวเองด้วยนะฮะ สถิติที่เคยพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ก็จะเจอกันหนึ่งนัดเท่านั้นนะฮะ ก็เสมอกันด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ วันนี้นะผมก็ชอบทางทีมเยือนอย่างซันกิริสนะผมคิดว่าซันกิริสมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวผู้เล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับ วันนี้ผมเปิดให้เสมอซันกิริสวันนี้คิดว่าซันกิริสนะครับจะยิงด้วยสกอร์ที่ขาดได้สกอร์ที่ค่านะครับซันกิริสชนะ หนึ่งศูนย์ แน่นอนเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบทวิเคราะห์บอลเต็งวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้จิกโกบอลนะครับ วันนี้จิกโกบอลก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ